สวัสดีตอนนี้อยู่เกม Sky กับช่วง a m b r i Species และวันนี้หัวข้อที่นำเสนอคือ วิธีการเผาเห็ดใหญ่ในเกม Sky มันจะเป็นยังไง ไปดูกันวีสิ่งที่คุณต้องมีก่อนที่จะเผาเห็ดในเกม Sky นั่นก็คือ หนึ่ง ส่วนสูงที่ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเผาง่ายเท่านั้น ต้องมีเพื่อนหรือ player อยู่ที่นั่นอีกหนึ่งคน เป็นเพื่อนที่อยู่ใน Discord เดียวกันหรือ fam เดียวกันก็ยิ่งดี เพราะสื่อสารกันง่าย ขั้นตอนแรกให้คุณพยายามขึ้นไปเหยียบบนกิ่งเห็ดที่คุณต้องการเผาให้ได้เคล็ดลับตรงนี้ง่ายนิดเดียวเพียงแค่คุณบินเข้าไปใกล้ๆและกดกระโดดอ้าวเฮ้ยลื่นชิบหาย นั้นให้คุณกดกระโดดอีกหนึ่งครั้งเพื่อไปเผาในส่วนใบของเห็ดระหว่างที่เห็ดถูกเผาเนี่ยมันก็จะหดลงใช่ไหมให้เราเนี่ยเดินช้าๆตามทิศทางที่มันหดลงไป แบบนี้แล้วคุณก็จะไม่หล่นนี่ คุณเนี่ยเอ่อไปเผาอีกใบหนึ่งนะครับก็อย่าลืมเอาเทียนไปจี่ตรงอีกใบหนึ่งด้วยเพราะเห็ดเนี่ยมันมีพลัง healing factor เราต้องหมั่นเอาเทียนไปจี่เพื่อให้มันงอกใหม่ พอเผากิ่งใหญ่เสร็จแล้วหนึ่งกิ่งเนี่ยก็ต้องมีคนจี่เทียนอยู่ที่ฐานหนึ่งคนนะครับเพื่อไม่ให้เห็ดเนี่ยมันงอกขึ้นมาใหม่นั้นเนี่ยก็ให้คุณเนี่ยเผาแบบเดิมของเห็ดอีกด้านหนึ่งระหว่างที่คุณยืนเฝ้าฐานอยู่ คุณก็อย่าลืมโฮกเพื่อชาร์จปีกให้กับเพื่อนที่บินขึ้นเห็ดนะครับวิธีการโฮกเพื่อชาร์จปีกให้เพื่อนนะครับทำง่ายนิดเดียวให้เรานะครับแต่ที่ตัวละครของตัวเองค้างไว้นะครับแต่ค้างไว้ประมาณสักหนึ่งวิถึงสองวินะครับและเราจะต้องยืนบนพื้นเท่านั้นนะครับห้ามแตะน้ำดำเด็ดขาด จะเป็นพื้นเห็ดหรือจะเป็นพื้นซีเมนต์พื้นดินแต่ยืนได้หมด การโฮกแบบนี้จะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรามีปีกเยอะตลอดเวลาก็จะสามารถบินและไปเกาะเห็ดได้ง่ายขึ้น ว้าว ปีกเต็มเลย งุ้ยเยย เรียบร้อยอ๋อสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์และกดติดตามให้channel เราด้วย เห็ดใหญ่หรือ Big Mushroom เนี่ยเป็นสิ่งที่เผายากมากๆ ให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยเผาแล้วก็สามัคคีกันนะครับ Scott The Light ความสดชื่นคือคนไทย